รีวิวครับพลัง Neymar ท้าเวลตัน รวม booster เรียบร้อยเนี่ยนาการจะที่ หนึ่งร้อยสอง มาในสไตล์ Prolific Winger ต้องบอกก่อนนะว่าร่างนี้มากับแพ็คซื้อนะมี booster ถึง สอง เม็ดนะแต่ว่าค่าพลังที่เห็นเนี่ยเป็น booster เพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะต้องบอกก่อนว่า Neymar สามารถไปสุดกว่านี้ได้นะตำแหน่งที่เล่นได้มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งแต่ว่าถ้าใช้ position booster เล่นหน้าเป้าแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาได้นะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับโดยที่dribbling กับ tight possession เนี่ยล้นร้อยนะเอ่อทำเกมรุกดีนะครับจ่ายบอลดีจบสกอร์ดีนะครับตั้งเตะบอลโค้งดีมาก ในเรื่องของความเร็วดีมากนะครับ balance ดีมากนะแล้วแต่ว่าในส่วนที่ดูจะเป็นจุดอ่อนนะครับก็แน่นอนนะสำหรับ Neymar เนี่ยผมก็มองว่าก็ตามที่ทุกคนรู้นะครับอากาศยานแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของ Kicking Power ผมรู้สึกว่าแอบเสียดายนะถ้ามัน แปดสิบเนี่ยน่าจะ work กว่านี้อันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างทีมชาตินะครับที่มี overall เนี่ยใกล้เคียงสูสีกันให้ดูนะต้องบอกกันว่าอีกร่างหนึ่งอะร่างเก่าเนี่ยก็ไป ร้อยสาม ได้นะแต่ว่านี่ผมอัพแบบ auto ทั้งคู่ ถ้าเราดูจำนวนบวกสีเขียวเนี่ยโอ้โหร่างเอ่อร่างใหม่เนี่ยค่อนข้างบวกสีเขียวเยอะกว่านะแต่ว่ามันดันไปบวกสีเขียวในส่วนที่ค่าพลังไม่จำเป็นซะเยอะด้วยเนาะถ้าเกิดดูจากค่าพลังการใช้งานจริงเนี่ยร่างเก่าเนี่ยมีความเร็วดีกว่า balance ดีกว่านะครับเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่าจ่ายบอลจบสกอร์ดีกว่านะครับถ้าพูดถึงโดยใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าร่าง Creative Playmaker หรือร่างเก่าเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับในส่วนของค่าพลังเนาะอ่ะมานะครับสำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Neymar ให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับก็แนวทางที่ผมจะแนะนำเนาะก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนค่าพลังแบบข้างในเล็กน้อยนะครับสำหรับผมมองว่าค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยมันปรับลดได้นะถามว่าค่าพลังขนาดนี้ดีไหมก็ดีนะครับแต่ผมมองว่ามันก็มันก็อาจจะล้นล้นเกินไปนิดนึงก็ไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้เหลือเอ่อลดมาเหลือสิบนะครับได้มาหกแต้มเอาไปเพิ่มในส่วนของความเร็ว Kicking Power แล้วก็ Stamina น่าจะดีกว่านะครับแบบนี้ Kicking Power ก็จะกลายเป็น แปดสิบ แล้วได้ความอึดเพิ่มขึ้นแล้วก็ร่างนี้นะมาในสไตล์ Prolific Winger เนี่ยผมว่าตัวที่เป็นปีกธรรมชาติแบบเนี้ยก็ควรที่จะมีความเร็วค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ถามผมนะว่าพี่ผมจะเปิด Neymar ดีไหมนะไปซื้อ Neymar หรือซื้อเมสซี่ดีเอาอย่างนี้ละกันผมให้เป็นข้อคิดไว้นะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความแตกต่างแปลกใหม่นะครับผมแนะนำเลยว่า Neymar ร่างนี้น่าเปิดนะเพราะว่าปกติ Neymar จะมาในสไตล์ Creative Playmaker แต่คราวนี้มาในสไตล์ Prolific Winger เป็นปีกแบบธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ค่าพลังเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะถือว่าดีนะ overall ก็ดีแต่ว่าเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะใช้กับพวก boost โค้ดนะครับรวมถึงใช้เม็ดสองเม็ดสามบวกอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึง ร้อยสาม นะผมไม่แน่ใจนะว่ามีใครทำถึง ร้อยสาม ไหมแต่เท่าที่ผมเห็นน่ะคือผมยังไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้เอามาลองนะครับกับการใช้โค้ด boost แล้วก็ใช้กับเม็ดสองเนี่ยในการอัพแบบต่างๆนะครับไม่ได้ลองนะก็เลยยังไม่เห็นว่ามีอันไหนได้ ร้อยสาม ไหมถ้าใครทำได้ ร้อยสาม เนี่ยลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับถ้าถามผมว่าร่างนี้น่าเปิดก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเกิดต้องการความแตกต่างก็ชัดเจนนะว่าร่างนี้แตกต่างแต่ว่าก็ต้องให้เป็นบอกไว้นิดนึงนะร่างนี้มันไม่สามารถยืน เอ เอ็ม เอฟ ได้นะครับถ้ายืน เอ เอ็ม เอฟ ก็จะไม่แสดงผลเนาะผิดกับร่าง Creative Playmaker ที่ยืนอาปีกก็จะแสดงผลแล้วก็ยืน เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยฟรีสไตล์ก็ยังแสดงผลนะครับร่างนี้ก็ต้องยืนปีกอย่างเดียวเนาะไม่เหมาะกับยืน เอ เอ็ม เอฟ หรือหน้าเป้าอะไรต่างๆผมว่าไม่ work นะครับ